สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในอดีตมีเรื่องเล่า ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ผมจะไปพูดถึงพระเกจิคณาจารย์ของจังหวัดสุพรรณบุรี แน่นอนว่าถ้าพูดถึงจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว ก็จะมีพระเกจิที่โด่งดังอย่างมากมาย แต่วันนี้พระเกจิคณาจารย์ที่ผมจะไปพูดถึงนั้น เป็นพระเกจิที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ แต่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านละแวกโพสี ใช่แล้วครับ ผมกำลังจะไปพูดถึงประวัติของหลวงพ่อจร จันทโชโต วัดโพสี หลวงพ่อจร วัดโพสี เกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2433 ที่บ้านโพสี ตำบลบางปะม้า อำเภอบางปะม้า จังหวัดสุพรรณบุรี บิดาชื่ออ้วน มารดาชื่อจัน มีพี่น้องร่วมกัน 9 คน หลวงพ่อจร วัดโพสี อุปสมบทที่วัดบ้านสูตร ตำบลบางปะม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อพุทธศักราช 2456 โดยมีพระอุปัชฌาย์ดิษฐ์วัดทุ่ง เป็นพระอุปัชฌาย์หลังจากบวชแล้ว ท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบแห่งธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ปกติท่านเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยเยือกเย็น และไม่มีความลับกับผู้ใด เป็นผู้เปิดเผยเสมอ จึงเป็นที่รักของเพื่อน สหสมิกทั้งหลาย ตลอดทั้งเป็นที่เคารพของประชาชนทั่วไป ท่านจึงได้เข้าไปศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนวัดกกม่วง จนสำเร็จวิชาสามัญประถมปีที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2451 แล้วก็มาศึกษาพระปริยัติธรรมต่อ จนได้เข้าสอบในสนามของสำนักเรียนวัดโพสี สอบนักธรรมชั้นตรีได้ในปีพุทธศักราช 2470 สร้างความปลื้มปิติแก่ชาวบ้านวัดโพสีเป็นอันมาก คุณงามความดีของท่านกำลังฉายแสงกระจ่างขึ้นมาตามลำดับ ดุจพระจันทร์ในวันเพ็ญดังฉายาของท่าน ท่านเป็นนักพัฒนาที่หาจับตัวได้ยากผู้หนึ่ง ในที่สุดเจ้าวาดวัดโพสีว่างลง ท่านเหมาะสมที่จะเป็นนักปกครองอย่างยิ่ง เพราะเกียรติคุณความดีของท่าน เป็นที่สรรเสริญของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดโพสีในปีพุทธศักราช 2474 และต่อมาในปีพุทธศักราช 2475 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลมะขามล้ม ในปีถัดมาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌายะสามัญประจำเขตมะขามล้ม บางครั้งก็มีโจรผู้ร้ายมาบวช มีผู้ถามหลวงพ่อว่าทำไมถึงเอาโจรผู้ร้ายมาบวช ไม่กลัวถูกตำหนิหรือ หลวงพ่อก็ตอบอย่างอารมณ์เย็นว่าอาตมานั้นจับไว้ให้ไม่ดีอีกหรือ หลวงพ่อจรวัดโพธิ์ศรีท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2518 มาพูดถึงวัตถุมงคลของพระครูโสพลสุกิจหรือหลวงพ่อจร ท่านได้สร้างวัตถุมงคลได้แก่ 1. ล็อกเก็ต คาดว่าน่าจะสร้างก่อนปีพุทธศักราช 2500 จำนวนการสร้างนั้นไม่แน่ชัด แต่คาดว่าสร้างไม่เกิน 100 รูป แต่ในปัจจุบันพบเจอเพียง 6-7 รูปเท่านั้น จัดเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่หายาก 2. เหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงกระไหล่ทอง จำนวนการสร้างนั้นไม่แน่ชัด แต่จะมีด้วยกันอยู่2บล็อก บล็อกแรกจะเป็นบล็อกที่คมชัด ส่วนบล็อกที่2จะปั๊มไม่ค่อยติด 3. เหรียญรุ่น2ในปีพุทธศักราช 2506 มีเนื้อทองแดงกระไหล่ทองและลมดำด้วยเท่าที่พบเจอ 4. พัดยศและแหนบ คาดว่าน่าจะสร้างในปีพุทธศักราช 2508 5. เหรียญรุ่นสุดท้ายสร้างในปีพุทธศักราช 2514 และนอกจากนี้ท่านก็ได้สร้างตะกรุด ได้แก่เนื้อทองแดงและเนื้อตะกั่วอีกด้วย หากพูดเรื่องประสบการณ์ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อจรนั้น แน่นอนว่าชาวบ้านละแวกโพสีมีประสบการณ์อย่างดี วันนี้ผมจะยกมาให้เป็น2เรื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นในโพสีกลุ่มหนึ่ง แต่ไม่ขอเอ่ยนาม ได้มีเรื่องกับเด็กต่างถิ่น วัยรุ่นโพสีได้นั่งดื่มกินสังสรรค์ กันอยู่บริเวณวัด ตรงกันข้ามบ้านตาโยดประมาณ 3-4 คนกับเพื่อน พวกนักเลงต่างถิ่นได้ขับรถเข้ามา พร้อมเอาปืนจ่อในระยะไม่เกิน5 ก้าวพร้อมลั่นไกยิง แต่ยิงไม่ออก เสียงดังแชะ แชะ พอยิงไม่ออก วัยรุ่นกลุ่มโพสีก็ได้พากันขับรถหนี จนออกบริเวณวัดไป คู่อริกับยิงปืนออก ในขณะที่ผู้เล่าได้แขวนเหรียญหลวงพ่อจรรุ่นแรกเพียงองค์เดียวเท่านั้น เรื่องที่สองเป็นเรื่องของวัยรุ่นโพสีได้ขับรถส่งของกับพี่ชายในขณะขับรถไปนั้นจู่ๆคนขับรถได้เกิดอาการหลับในทำให้รถของคนขับนั้นได้วิ่งเข้าไปประสานงากับรถบัสอย่างจังสภาพรถของคนขับนั้นเละไม่มีชิ้นดีแต่คนกลับไม่เป็นอะไรเลยคนที่นั่งข้างคนขับไปกับพี่ชายได้ห้อยหลวงพ่อจรวัดโพสีปี06นั่นก็คือเหรียญรุ่น2เพียงองค์เดียวเท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับกับประวัติของหลวงพ่อจรวัดโพสีทั้งนี้ต้องขอขอบคุณคุณภพธรรมคุณต้อมเรนโบว์คุณปองโพสีคุณจิวโพสีคุณเจ๊กโพสีคุณบีมโพสีคุณเกมวัดขวางคุณล็อกสิสุพรรณและคุณเชลโพสีที่ได้เอื้อเฟื้อเนื้อหาและรูปภาพให้กับทางช่องของเรา หากผู้ใดสนใจที่จะส่งเรื่องเล่าของพระเกจิคณาจารย์ที่ต้องการจะให้เราเล่าก็สามารถส่งมาที่ทางอีเมลที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ